สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติวเรื่องการ อ่านโน้ตดนตรีสากลนะครับ ในเบื้องต้นเลยนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับบรรทัดห้าเส้นกันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเป็นบรรทัดที่เอาไว้บันทึกโน้ตสากลนะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะสอนในการอ่านโน้ตของ กุญแจซอนก่อน ผมจะอธิบายก่อนว่ากุญแจซอนเนี่ย เป็นกุญแจที่บอกว่า โน้ตที่คาบเส้นที่สองอยู่เนี่ย คือโน้ตตัวซอนนะครับ หาตัวซอนนะ คราวนี้วิธีการที่จะอ่านว่าโน้ตตัวอื่นน่ะ เป็นโน้ตชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยต้องมาดูตรงนี้ครับ ในกรณีที่โน้ตที่สูงกว่าตัวซอน เราไล่แบบนี้ครับ ซอนลาทีโดเรมีฟาถ้าสูงกว่าอีกก็กลับมาซอนใหม่ถ้าไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องท่องตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แต่โน้ตที่ต่ำกว่า ไล่แบบนี้ครับซอนฟามีเรโดทีลาถ้าต่ำกว่าอีกก็กลับมาซอนใหม่แล้วไล่มาเหมือนเดิมนะครับ แล้ววิธีการไล่ชื่อโน้ตเนี่ยเราจะไล่การสลับระหว่าง เส้น ช่อง เส้นช่องเส้นช่องไปเรื่อยๆนะครับ อ่าคราวนี้ ตัวแรกที่ผมจะสอนอ่านคือตัวนี้ครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้ คือโน้ตชื่ออะไรเนี่ยเราต้องไล่มันมันอยู่สูงกว่าใช่ไหมครับ เราต้องไล่แบบนี้ ซอนลาทีโดเรมีฟาซอน ไล่ระหว่างเส้นช่องเส้นเหมือนเดิมครับ เริ่มที่ซอนครับเส้นซอนซอน ลา ที ทีอยู่เส้นนะครับ อยู่ในช่องก็โด ตัวนี้ก็คือตัวโดครับ อ่า เข้าใจนะครับ คราวนี้มาดูตัวต่อไปที่ผมจะสอน มันอยู่ต่ำกว่าซอน วิธีไล่โน้ตที่ต่ำกว่าก็คือซอนฟามีเรโดทีลา อันนี้มันต่ำกว่า ซอน ต่ำกว่าก็เป็นฟา ตัวนี้อยู่ในช่องก็เป็นฟานะครับ อ่าตัวต่อไปครับ อยู่สูงกว่าซอน ไล่ซอนลาทีโดเรมีฟาซอนนะครับ ซอน ช่องก็เป็น ลา คาบเส้นก็เป็นทีตัวนี้ก็คือโน้ตตัวทีครับ อ่า มาดูตัวต่อไปครับ อยู่ต่ำกว่านะ ต่ำกว่าบรรทัดที่สองที่เป็นซอนนะครับ ก็ไล่ลงมา ซอน ฟา คาบเส้นมี ต่ำกว่า เล เลถือว่าอยู่ในช่องนะครับมันไม่ได้คาบเส้น ตัวนี้คือตัวเล อันนี้มาดูตัวตัวนี้กันครับ คาบเส้นเหมือนกันอยู่ต่ำกว่ากุญแจซอนเหมือนกันก็ไล่ลงมา ซอน ช่องฟา คาบเส้นมีนะครับ ตัวนี้คือตัวมีมีต่ำนะ อ่ะมาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ เพราะตัวนี้อยู่สูงกว่ากุญแจซอนตัวกว่าบรรทัดที่สอง ไล่ขึ้นซอน ลา ที โด เล ตัวนี้คือตัวเลครับ ไล่วิธีไล่เนี่ยจะไล่กันสลับระหว่างเส้นช่องเส้นช่องเส้นไปเรื่อยนะครับ ซอน ลา ที โด เล ตัวนี้คือตัวเลครับ วิธีการผมอยากให้ทุกคนไปลองท่องตัวนี้ดูนะครับ ท่องโน้ตตัวนี้ดู ตัวนี้ข้างบนนี่คือวิธีการไล่โน้ตที่อยู่สูงกว่าตัวซอนนะครับ ตัวล่างนี่คือวิธีการไล่โน้ตที่อยู่ต่ำกว่า ตัวซอนนะครับ ท่องให้คล่องเลยนะครับหรือไม่ก็จดไว้ในกระดาษก็ได้ เมื่อเวลาเราเจอโน้ตต่างๆเนี่ยเราก็เอาตัวนี้แหละมานั่งไล่ไล่จากบรรทัดที่สอง ถ้าสูงกว่าก็ไล่ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่าก็ไล่ลงมาตามที่ผมเขียนไว้เลยนะครับ อันนี้สูงกว่าอันนี้ต่ำกว่านะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปผมจะมีแบบฝึกหัดมาให้เรื่อยๆนะฮะ <coughs> สำหรับการอ่านโน้ตสวัสดีครับ